สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมเอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แอดเอง อุยตายละ แอดหัวยุ่งนิดนึง ได้ยินเสียงชัดไหมคะ ได้ยินเสียงชัดกดหนึ่งไหน กด love ก็ได้ ชัดไหมคะ เดี๋ยวกิฟจะ โอ้ย มาเยอะมาก สวัสดีค่ะ กิฟเองค่ะ สวัสดีค่ะ คือเดี๋ยว กิฟจะอ่านคอมเมนต์จากในคอมไปด้วยนะคะ มันจะได้ไวๆหน่อยเนอะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคน น้องทะลุแสนบั้มไปแล้วนะคะ เรามาเดาขำๆกันดีกว่าว่าจะทะลุล้านเนี่ยกี่วันนะคะ ตอนแรกกิฟกะจะเปิดเพลงในคอมไปด้วยแต่ว่าเสียงมันสะท้อนขออนุญาตปิดแล้วกันนะคะ โอ้โห มากันเยอะมากเลย สวัสดีทั้ง 91 ท่านนะคะ อยู่กับ Apinews นะคะ อยู่กับแอดกิฟเองนะคะ แอดโป้ยหนีไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวน่าจะมา คือ Live ไม่ได้บอกนะคะ นี่อยู่ๆอยากกดก็กดนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะแอดจากคุณปาริสา คุณลิซาบา 57 บอกตาเอ๋นะคะ โอเค ขออนุญาตย้ายมุมกล้องมาตรงนี้ เราจะได้เห็นหน้ากันด้วยนะ โอเค สวัสดีคุณนิ้ม คุณ NN คุณนิว คุณตันเจนะคะ คุณธนพัฒน์ คุณแนนคนดี คุณนัชลีชัดเจนดีนะคะ คุณเฟิร์น คุณหญิง คุณตาล คุณพัฒดา คุณปริสาบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะ โอ้ยมาคนแรกเลยใช่ไหม คุณลิซาบาเก่งมากค่ะ ชนะเลิศ วันนี้กิฟอาจจะอ่านไม่ได้หมดนะคะ เพราะว่าอ่านคนเดียวนะคะ แต่ว่าก็เข้ามาเมาท์มอยกันนิดนึงนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ เป็นยังไงบ้าง ใครจัดสีทอง ใครจัดสีดำไป เมาส์กันมาหน่อยนะคะ วันนี้อาจจะขออนุญาตไม่เน้นอ่านคอมเมนต์เท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวกิฟอยู่คนเดียวอ่านไม่ทันเนอะ ขอเน้นเข้ามาแบบว่าอ่านความรู้สึกกันนิดนึงว่าใครสั่งจองอะไรไปนะคะ แล้วก็มีข่าวด่วนจะมาแจ้งกันนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับโซโล่ของน้อง แต่ว่ากิฟอะรู้สึกว่าอันนี้ยังไม่ได้ดูจากลิซ่าบาร์โดยตรงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครตามข่าวอยู่บอกกันหน่อยว่าจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวขอดูอ่านนิดก่อนนะคะ คุณเครซี่แบร์สวัสดีนะคะ คุณ โคนำหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ คุณจี๊บสวัสดีค่ะ คุณตันเจนะคะ บอกว่า 3 วันน่าจะถึง 1 ล้านหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสถิติแรกก็คือ 27 ชั่วโมงใช่ไหมทุกคน 27 ชั่วโมงทะลุ 100,000 นะคะ เราก็ลองคูณกันไปเนาะประมาณนั้น คุณเจสวัสดีค่ะ กิบกินไปแล้วค่ะเมื่อเย็นวันนี้กินเร็วหน่อยช่วงนี้แบบฝนตกเยอะเนาะนะคะ คุณโอมบอกคืนนี้มีลุ้นชื่อเพลงหรือเปล่า คุณพีชาสวัสดีค่ะ คุณปริสาบอกว่าวันละแสนบั้มถ้าเทียบสถิติ 10 วันแตกนะคะล้านหนึ่งน่ะ 10 วันใช่ไหมคะ คราวนี้เราอยากให้ล้านน่ะแตกก่อนที่จะถึงวันที่ 10 กันยายน อย่างนี้ก็น่าจะมีความเป็นไปได้ เพราะว่าวันนี้ 27 เองนะคะทุกคน คุณปิมชิดาสวัสดีค่ะ ลุ้นชื่อเพลงกรุบกรุบนะคะ คุณธนพัฒน์บอกกรุบกรุบนี่คือลุ้นเล่นเนาะ ชื่อเพลงไม่ได้ชื่อกรุบกรุบเนาะแซวแซว <laughs> คุณธัญญาพรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีพิมพ์ภาษาจีนมาด้วย คนนี้อ่านจีนออกหรือเปล่า ถ้าอ่านนี้ต้องมาเป็นลูกมือให้ Apinews แล้วนะคะ จะได้ช่วยกันแปลภาษาจีนเกี่ยวกับเรื่องน้องนะคะ คุณนารุมนบอกเป็น1ในแสน คุณนิวนีบอกวันนี้4 ทุ่มจะมีอะไรไหมคะ นะคะ คุณนัทบอกว่าจัดสีทองไป ใช่ กิฟก็ชอบสีทองมาก ดูแบบเข้ากับน้องเรามานะคะ หรูหราอลังการ คุณคณาศักดิ์บอกสวัสดียามค่ำครับนะ มีความสุขมากจริงๆช่วงนี้นะคะ คุณลิซ่าโชว์บอก1ในแสนนั้นมีฉันด้วย คุณนวพัฒน์บอกว่าแอดว่า4 ทุ่มนี้มาไหมครับ4 ทุ่มนี้จะมีอะไรให้เราตื่นเต้นอีกคะทุกคน หัวใจมันจะวายแล้วนะ น้องรัวๆหลายวันช่วงนี้นะคะ วันที่ 5 MV Teaser มานะแอด จากคุณ KK Job วันที่ 5 ใช่ไหมคะ MV Teaser มา แล้ววันที่ 10 ปล่อยใช่ไหม คือนี่ถ้าไม่ใช่ลิซ่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะทุกคน เขาจะมาปล่อยก่อน 5-6 วันอย่างนี้ คือมันมีเวลาในการโปรโมทน้อยมาก แต่เขารู้อะว่าถ้าเป็นน้องอะยังไงก็ ล้านแตกอะเขาก็เลยอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องการวางแผนการ PR สักเท่าไหร่นะคะ คุณคโน โอ้กิมไม่รู้อ่านถูกไหมอะ คุณ ฮโนนัมเหรอคะ HCONAM อะค่ะ ยังไม่ได้ฟังเลยเสียตังค์แล้วนะคะ คุณรัชตาบอกชอบมากเลยเป็นบิงครับนะคะ คุณอีสานบ้านเฮาเปแล้วเด้อ คุณอภพรบอกแอดสั่งแล้ว แอดสั่งสีทองค่ะ คุณทายพรบอกงูงูปะปาครับนะคะ แอดชอบอยากได้ถุงเขามากเลยใบละ60 บาทแบบว่าเขียนชื่อลิซ่าแบบว่าเวอร์วังอลังการมากเลยนะคะทุกคนแบบว่ารู้สึกประทับใจมากๆนะคะ คุณวิชุดาบอกว่าไม่เคยซื้ออัลบั้มใครเลยค่ะ น้องลิสคนแรกเลยนะคะ จัดไป3เลย คุณพิมชดาบอกว่ารอ4ทุ่มเหมือนกัน คุณลาลิสบอกในแสนบั้มนั้นมีของผม4ครับนะคะ จาก K-Town 2 YG Thailand อีก2 โอ้โห นับถือใจสุดยอดจริงๆ วันนี้กิฟจะได้ตำแหน่งวางกล้องที่ถูกใจกิฟไหมเนี่ย อ่ะ คุณบดินทร์เดชาบอกจากสีทองไปครับนะคะ คุณ SPST บอกไปนอนแล้ว อ้าว <laughs> คุณไนท์ค่ะนอนไวมากเลย วันนี้วันศุกร์นะคะ คุณนุชลีบอกสวัสดีแอดกิฟและเพื่อนๆ แอดโป้ยด้วย teaser จะมาหรือเปล่านะคะ คือเมื่อกี้มีเพื่อนเราหนึ่งในสมาชิกบอกว่าจะมาวันที่5นะคะ อ่ะบอกข่าวก่อนอ่ะ คุณนิวนีบอกมาพอดี เดี๋ยวกิฟจะไป recheck อีกทีนึง แต่เมื่อกี้ที่อ่านเจอใน Twitter เนี่ยเจอหลายอันด้วยกัน ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าแหล่งเงินแหล่งทองของเราเนี่ยก็คือลิซ่าบาร์แล้วก็บ้านบาร์57ใช่ไหมคะทุกคน แต่เมื่อสักครู่เห็นหลายเพจใหญ่แชร์ว่า ลิซ่าบาร์ก็คือทางจีนนะคะ อาจจะไม่สามารถซื้อโซโล่ของน้องได้เต็มๆอย่างต่อเนื่องตามที่วางแผนไว้ เพราะถ้าใครตามข่าวจีนอยู่ๆตอนนี้รัฐบาลจีนเข้มงวดขึ้นมานะคะ จากกรณีของใครนะก่อนหน้านี้ที่ โดนจับอะกิฟลืมชื่อเฉยเลยอะ ลืมชื่ออะ ที่เขา โดนจับอะค่ะ แล้วก็ทางจีนก็เริ่มมีการแบนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาอยากจะปิดกั้นแฟนดอมต่างๆที่เป็นแฟนคลับอะค่ะ ในการไปปล่อยข่าวหรือในการไปเชียร์ศิลปิน เห็นจากที่อ่านมาเขาบอกว่าอย่างในเว่ยป๋อค่ะ แต่ก่อนมันจะมีการจัดสถิติใช่ไหมคะว่าใครติดอันดับ top ที่มีภาพข้างหลังมีไฟลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการค้นหาแบบความโด่งดังอะไรอย่างนี้ เขาก็จะเลิกจัดสถิตินั้นแล้ว เพราะว่าเขาบอกว่ามันทำให้แบบมีการตีกันว่าอะของฉันต้องดังกว่าอย่างงู้นอย่างนี้ คือเขาตอนนี้พูดง่ายๆว่าเขาสกัดแฟนดอมอะนะคะ แล้วเขาเป็นกังวลว่าน้องเราเนี่ยจะจับพลัดจับผลูโดนไปด้วย ก็คือ ของลิซ่าบาลิซ่าบาแม่จีน57อะไรเงี้ย ตอนนี้มีการสั่งโซโล่ของน้องเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเยอะมาก เขาก็เลยบอกว่าอาจจะมีการจับสังเกตว่าแอบมีการสนับสนุนไอดอลนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ตรงเป้าหรือเปล่าไม่รู้ตามที่เขาวางไว้ แต่ว่าเมื่อกี้ที่กิฟทำไปอ่ะ เขาก็ แม่บาจีนได้เยอะแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ50กว่าล้านบาท แต่เขาจะไปต่อได้แค่ไหน เราไม่รู้ว่ารัฐบาลน่ะจะสกัดหรือเปล่านะคะ เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งไปหวัง จากแม่บาจีนอย่างเดียวอะทุกคนต้องช่วยกันอุดหนุนน้องเองด้วยอันนี้คือเป็นข่าวที่กิฟอ่านมาเมื่อกี้แล้วเขาบอกว่าเป็นข่าวที่ ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าแม่บาเนี่ยถือว่าเป็นกำลังหลักมากๆเลยอ่ะเดี๋ยว เปิด Twitter ไปด้วยถ้าเจอเดี๋ยวจะอ่านรายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ก็ดีใจกับน้องด้วยทะลุแสนไปแล้วนะคะ นิดนึงกลับมาอ่านก่อน คุณโอมบอกโอ้แม่จีนซวยเลยนะคะคุณเคเคบอกบ้านปินก็มี ลองลงมาจากจีนนะคะ แอดว่าจะทะลุล้านไหมคุณมิมี่กิบว่ายังไงก็ทะลุค่ะแต่ใช้เวลาเท่าไหร่ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ คุณศักดาบอกสรุปยังไงครับไม่มียอดจากจีนเลย ก็คือตอนนี้ค่ะเขากำลังดำเนินการกันอยู่แต่ตอนนี้อยู่ๆอะค่ะอ๋อคริสวูใช่ไหมคริสวูคริสวูเนี่ยกิบไม่รู้เขาออกเสียงว่าอะไร วูหรือวูกันแน่นะนั่นแหละค่ะที่เป็นประเด็นขึ้นมาในจีนนะคะหลังจากนั้นคือรัฐบาลจีนแบบว่าสกัดเลยค่ะมันเลยทำให้ช่วงนี้น้องเราอาจจะโดนผลกระทบไปด้วยแม่แม่จีนอาจจะแบบว่าซื้อหรือว่าเชียร์แบบว่าเต็มที่ไม่ได้นะคะทุกคน คุณทิเชอร์นะพันนิตาบอกว่าซื้อจาก YG Thailand ที่แอดกิฟแนะนำสีทอง <laughs> อ๋อคือแอดน่ะว่า YG Thailand น่ะมันสั่งง่ายดีแต่ว่า แอดเคยสั่ง K-Town คือใน K-Town จริงๆมันถูกนะแอดขอโทษที่ไม่ได้แนะนำแต่ว่า มันบวกค่าส่งแพงอันนั้นน่ะแต่อันนี้ก็คือเหมือนมันก็ราคาประมาณนี้นะคะเราแบบซื้อง่ายๆแล้วก็หลายคนถามกิฟเข้ามากิฟก็บอกกิฟไม่ได้ทำคลิปสอนซื้อนะแต่ว่ากิฟก็เอาลิงก์ไปแปะให้เพราะกิฟเจอในของ Shopee เหมือนกันอันนั้นเนี่ยสำหรับใครที่แบบขี้เกียจลงทะเบียนขี้เกียจกรอกอะไรอย่างนั้นนะคะเข้าไปดูกิฟทำไว้เนาะเอาลิงก์ไปแปะไว้ให้แล้วก็ซื้อใน Shopee มันก็ง่ายดีแต่ถ้าเกิดเรามองว่า เราอยากให้นับบั้มน้องจริงๆอ่ะเราอาจจะต้องซื้อจากYG กับทาง K-Town เนี่ยอันนี้ชัวร์นะคะ คุณรัชตาบอกแอดอยู่คนเดียวไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้ครับไม่ได้ใส่กันโควิดค่ะใส่กันสิว <laughs> เป็นสิว <laughs> ไม่ใช่อะไร คุณพิมชดาบอกว่าขอให้แม่บาจีนผ่านไปได้นะคะคุณปริสาบอกสงสารแม่บาจีนเขารักน้องด้วยใจจริง คุณชุมพรบอกว่าลูกสั่งให้แม่เลือกไม่ถูกเลยจัดเต็มดีค่ะคุณแม่คุณแม่จ่ายแบบรูดปื๊ดเดี๋ยวคุณแม่ไม่ต้องซีเรียสสีไหนก็ได้ได้หมดเลย คุณประวิทย์บอกแอดครับคุณลลิสาเป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลียเปล่าครับเพราะรู้ประวัติแค่คุณตากับคุณยายอยู่บุรีรัมย์แล้วคุณปู่คุณย่าอยู่ไหนผมขอโทษที่สงสัย คือจริงๆประวัติลึกๆของน้องก็ไม่ได้มีใครเจาะนะคะแต่เท่าที่ดูเนี่ยคุณแม่กับน้องก็จะบอกว่าตัวเองเป็นคนไทยนี่แหละค่ะซึ่งกิฟดูแล้วลิซ่าน่าจะไทยเต็มร้อยนะคะ คุณ UN บอกว่าสวัสดีแอดและทุกคน คุณนวพัฒน์ร้องไห้แล้ว คือถ้าเป็นจริงอย่างที่กิฟบอกก็ร้องไห้อยู่นะคะ คุณเลซ่าบาร์57บอกยอดจะกี่ล้านดี นะคะ คุณ SP ST บอกไทยแท้ใช่ไหมกิฟก็ว่าไทยแท้ คุณเบบเบบบอกว่า ลูคัสเววีกำลังโดนโจมด้วยกำลังโดนโจมตีด้วยใช่ค่ะ ตอนนี้คือในจีนเนี่ยไอดอลนี่ชุลมุนมาก รัฐบาลเขาเลยแก้ปัญหาด้วยการแบบตัดการสนับสนุนก็คือแฟนคลับ ห้าม มันก็เลยเป็นผลกระทบอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกเราไม่คิดเลยเนาะ คือเอาจริงๆนะ เหมือนจะมาสกัดน้องเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบทำไมต้องมาตอนนี้นะอะไรเงี้ย แต่เราก็เชื่อว่าจะผ่านไปได้เพราะว่าน้องเนี่ยมีแฟนคลับทั่วโลกจริงนะคะ เพียงแต่ว่าแม่จีนเนี่ยถ้าเขาสั่งตู้มเดียวเหมือนที่เขาเคยทำเนี่ย มันจะเก็บเข้าสถิติเลยว่าแบบซื้อทีกี่บั้มกี่พันกี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คุณกังฟูบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงน่าเสียดายแทนแม่บานะคะ คือกิ๊บไม่แน่ใจว่า 50 ล้านบาทที่ตอนนี้เขาบอกว่าได้แล้วอะเขาออเดอร์ไปหรือยังอะคะ ถ้าเขาออเดอร์ไปแล้วก็โอเค แต่ถ้าเกิดยังไม่ออเดอร์เนี่ย ทางการจีนจะสงสัยและสกัดหรือเปล่า เพราะว่าเขาน่าจะสั่งแผ่นโดยตรงจากเคทาวเหมือนพวกเราไหมในความรู้สึกนะคะ คุณละชันบอกว่าต้องใช้เส้นพ่อ 16 ปึกผ่านแน่นอน ต้องให้พ่อช่วย คุณนัชนาลีบอกว่าถ้าไม่ติดโควิด 1 วันน่าจะเกินแสนบั้มครับ ถ้ารวมทุกช่องทาง 5-7 วันล้านแตก ใช่ กิฟก็ว่าไม่ถึงอาทิตย์โน้น่าจะล้านแตกนะคะ คุณจิ๊บบอกเป็นกำลังใจให้แม่จีนนะคะ คุณหมูอุ้ยบอกสวัสดีแอดกิฟแอดโป้ยนะคะ นี่แอบมาไลฟ์ไม่ได้บอกแอดโป้ยลงไปกินข้าวค่ะ คุณจันเพนบอกว่าถ้าแม่จีนซื้อไม่ได้แล้วยอดน้องจะทะลุล้านเปล่าแอด อันนี้นะคะ เราต้อง ลุ้นแต่เรามองในแง่ดีนะ สมมุติถ้าแม่จีนยังไม่ได้ซื้อใช่ปะ แต่ตอนนี้มันทะลุแสนแล้ว นั่นหมายความว่า ลำพังเราแล้วก็เอเชียแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยยังคงซื้อไปเรื่อยๆนึกออกไหมคะว่า คนที่ซื้อวันแรกแบบว่าปั้งเลยอ่ะ มันคือแบบติงติงจัดอยากให้น้องได้สถิติด้วย แต่ว่ามันยังมีคนที่ชอบน้อง แต่เขาอาจจะไม่ได้เร่งเหมือนเราไง เขาอาจจะแบบ เดี๋ยวฉันค่อยซื้อพรุ่งนี้ ซื้อมะรืนนี้ อะไรเงี้ย ก็มี ซึ่งกิฟก็ว่า น่าจะถึงล้านอ่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าอย่างถ้าวัดจากผู้ติดตามน้องใน IG อ่ะ มันเยอะมากอ่ะ มันน้องเท่าไหร่เลยนะ 58 ล้านป่ะทุกคน เอาเป็นว่าเอาคนที่ชอบน้องสัก 2-3 ล้านพออ่ะ ช่วยกันซื้ออ่ะ เราสบายแล้วค่ะ กิฟคิดงี้นะ คิดง่ายๆ ใช่ไหมคุณลิซ่าบาร์57 Shopee อ่ะกิบกลัวไม่นับยอดแต่ว่าก็สงสารจริงๆสำหรับหลายคนที่บอกว่ามันซื้อยากซื้อเย็นอ่ะกิบเข้าใจนะมันต้องมานั่งกรอกบัตรเครดิตบางทีก็ต้องแบบลงทะเบียนก่อนเรียนลงทะเบียนแล้วก็ sign in sign in แล้วซื้อแล้วยืนยันคือมันก็ปวดหัวเข้าใจ ถ้าแค่อยากได้ผลงานน้องเก็บไว้แล้วก็อุดหนุนน้องก็ได้ค่ะใน Shopee ก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าสะดวกอันไหนก็เอาอันนั้นแล้วก็ YG Thailand ก็ง่ายค่ะมีภาษาไทยให้อยู่แล้ว คุณบิวบอกตอนเด็กๆหน้าน้องไทยนะคะตอนนี้ก็ยังหน้าอ๋อตอนนี้หน้าเป็นฝรั่งเนาะดูอินเตอร์ คุณโทเล็กซ์เหรอคะบอกว่าสบายดีอันนี้มาจากลาวใช่ไหมคะสวัสดีนะคะ คุณ SPST บอกไม่นอนแล้วจะรอ สี่ทุ่มครึ่ง รอเซอร์ไพรส์อีกใช่ไหม คุณจูเนียร์บอกแอดสวยขึ้นทุก Live เลยคุณจูเนียร์แอดปิดไปครึ่งหน้าอย่างนี้แอดต้องสวยแล้วนะเดี๋ยวเปิดให้ดูครึ่งอีกครึ่งหน้า <laughs> ไวๆเห็นปะ เปิดแล้วนะเดี๋ยวหาว่าไม่เปิดนะเปิดแล้วนะ แต่ยิ่งปิดมันยิ่งสวยออกมาเนี่ยทำผมปิดปิดพิ้วๆแบบเกาๆนิดนึง อ่ะต่อ คุณเบลบอกใช่เลยมาตรงช่วงโซโล่พอดีนะคะ อ่ะกิบอ่านถึงไหนแล้วเนี่ยโอเค คุณศักดาบอกว่าแล้วพ่อ16ตึกยังลงโซโล่ได้ไหมโอ้เนี่ยแหละค่ะ เอายังไงดีอะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเขาซื้อโดยตรงไม่ได้ถ้าเกิดเขาอยากอุดหนุนจริงๆอะเขาคงมีทางโอนเงินไปให้คนประเทศอื่นปะหรือให้คนอื่นแล้วก็แบบช่วยซื้อปะอันนี้กิบคิดเอาเองนะว่าถ้าเขาเจ๋งขนาดบินโดรนหรือทำอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมีวิธีการของเขานะคะ คุณการ บอกว่าพวกเราต้องอย่าพึ่งแม่จีนมากต้องช่วยกันด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะ คุณ NNNR บอกเป็นห่วงพ่อ19ตึกด้วยนะแอดกลัวพ่อเขาจะไม่ได้โชว์ของว่ารักลิซ่ามากแค่ไหนแอดไม่ควรอ่านเว้นนะคะพ่อเขาจะไม่ได้โชว์ของ คิดว่ายังไงน่าจะโชว์นะคะ เรารอดูแบบว่าโชว์สุดอลังการอยู่นะคะทุกคน คุณลิซ่าบาร์57บอกอยากรู้ประวัติลิซ่ามากดูช่องเพลย์ลิสต์เรามีประวัติหมดนะคะ คุณทำดีไม่ได้ดีบอกว่าให้แอดแนะนำวิธีปั่นวิวให้หน่อยอยากจะติดตามน้องให้แบบให้วิวมันขึ้นให้ถูกวิธีใช่ไหมคะนี่กิฟก็คิดจะทำอยู่ค่ะกะว่าเดี๋ยวทำให้ทุกคนดูก่อนที่โซโล่จะมาคิดว่ายังไงก็ทันนะคะ คุณ ลาวัดบอกออเดอร์เริ่มมาแล้วค่ะคุณตูนบอก50ล้านเท่ากับกี่บั้มอ่ะใครเก่งเลขช่วยกิฟคุณหน่อย50ล้านบาทเท่ากับประมาณกี่บั้มคะคิดให้นิดนึง คุณพีเดเตอร์บอกว่าดูยังไงน้องก็ไม่มีเขาหน้าแบบออสซี่นะเราก็อยากให้น้องเป็นไทยนะคะ คุณปริษาบอกมันไม่มีบารมีไม่เกิดแล้วเชื่อว่าแม่จีนต้องหาวิธีได้อย่างแน่นอนใช่ค่ะคุณปริษาเพราะว่าเขาเก็บเงินกันมาขนาดนี้แล้วนะคะเพียงแต่ว่า ตอนเนี้ยจีนจะสงสัยหรือเปล่าเพราะจากที่กิฟอ่านเขาบอกว่ามีการโอนเงินวันละแบบหลายล้านหยวนมากๆอะไรอย่างเงี้ย คุณเลวัตบอกว่าจีนสั่งในเคลทาวค่ะมีลิงก์เป็นภาษาจีนตอนนี้เริ่มได้ 20,000 อัลบั้มแล้วค่ะจากแม่จีนอ่ะงั้นแสดงว่าเขาต้องทยอยจ่ายนะเพื่อแบบไม่ให้ถูกจับได้หรือเปล่า นะคะเพราะว่ากิฟเข้าไปดูในเว็บปอเหมือนกันเห็นมีเคทาวเป็นภาษาจีนด้วยนะใช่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 ขอบคุณคุณเลวัตมากนะคะ คุณพิมชดาบอกว่าหนูว่าเขาทำได้แน่นอนเขาเก่งพ่อ16ตึกช่วยได้นะคะ คุณกรกฎบอกว่ารักที่สุดคุณประภัสสรบอกว่าแอดคะช่วยเลือกระหว่างสีดำกับสีทองหน่อยค่ะหนูจะซื้อคิดด้วยตอนนี้กระเป๋าตังค์เบามากเลย เอาไงดีล่ะ คือน้องอ่ะเป็นคนแบบต้นคิดทั้งหมดด้วยไงแอดก็ลังเลถ้าจะแนะนำนะคะ คือทองมันก็หรูหราเหมาะกับ ฐานะน้องเราตอนนี้ส่วนสีดำมันก็เท่เข้ากับบุคลิกน้อง เพราะฉะนั้นหลับตาเลือกไปเลยค่ะหรือจับไม้สั้นไม้ยาวก็ได้ค่ะ นะคะแต่รีบซื้อก่อนที่จะโซเอานะจ๊ะนะคะแล้วก็คุณหมูอุ้ยบอกว่าของเราเนี่ย2บั้ม1ไวนิลเลยนะแอดกำลังจะซื้อคิดอีกอันนึงนะคะคุณสกายกิติวัฒน์บอกว่าทำไมแม่จีนถึงซื้อไม่ได้ครับอ๋อเมื่อกี้กิฟเล่าไปค่ะบอกว่าตอนนี้ลุ้น 50-50 ก็คือถ้าซื้อได้อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยเพราะตอนนี้อยู่ๆรัฐบาลจีนก็มาเข้มงวดหลังจากที่มีข่าวไอดอลหลายๆคนนะคะที่เป็นประเด็นกันแล้วเขาก็บอกว่า แฟนคลับในจีนจำนวนมากสร้างความวุ่นวายด้วยการโพสต์ด้วยการแชร์คอมเมนต์นู่นนี่นั่นสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติเขาด้วยเขาก็เลยสกัดแฟนดอมที่เป็นจีนว่าช่วงนี้ใครสนับสนุนศิลปินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถูกจับตามองเป็นพิเศษเรื่องราวมันมีประมาณนี้นะคะก็จีนเพิ่งจะเข้มงวดขึ้นมาเลยเนี่ยแหละค่ะหลังจากที่มีข่าวเนี่ยเคส2เคสเร็วๆนี้นะคะ คุณกังฟูบอกว่าทะลุล้านแน่นอนพี่น้อง คุณอัธพงศ์บอกว่าทำไมไม่ซื้อผ่านไทยเลยล่ะคุณเคเคจอบบอก solo lisa เป็นอะไรที่น่าทึ่ง YG ได้กล่าวไว้นะคะ คุณคู่ซ่าพาตะลุยบอกว่าเพื่อนน้องพ่อแม่จีนน่าจะทำได้ เนี่ยกระเด้งไปแล้วอ่ะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะกิบงง คุณอำนาจบอกแอสสวยทะลุแมสเลยเมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วนะคะ3วิ คุณเมเมบอกว่าสั่งทางลิลี่ทีมง่ายมากค่ะอ๋ออันนี้ก็เป็นจองผ่านแต่ละบ้านนะคะก็เอาที่ทุกคนสะดวกนะคะซึ่งบ้านใหญ่ๆเขาก็เชื่อใจได้ คุณไทยไทยบอกแอปปิดหน้าสวยๆทำไมแอปเป็นสิว คุณจันเพนบอกยอดแสนที่เมืองไทยอย่างเดียวเหรอคะ แป๊บหนึ่งค่ะแอปโป้ยมา โอ้ยขาชาแป๊บนึง
ไม่ถึงเวลา
อ๋อ
ไม่ถึงเวลา
เอาพูด
มันไม่ได้ มันเปิดหน้าไม่ได้
อ๋อโอเคเดี๋ยวลง แอดต้องลงไปรับของแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนจะนอนกันหรือยังถ้ายังไม่นอนเดี๋ยวแอดขึ้นมา stream ต่อนะคะขอสัก20 นาทีเดี๋ยวมานะ ลืมไปว่าสั่งของไว้ sorry แป๊บหนึ่งนะ เอ้า stop ยังไงล่ะเนี่ย